ออมสินฟอร์มดีเตรียมโกอินเตอร์เซ็นสัญญาสโมสรวอลเลย์บอลต่างประเทศ ต้องบอกนะครับว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นการแจ้งเกิดของออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับแต่ทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกว่าสามนัดที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจนถึงนัดล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มของออมสินเนี่ยถือว่าดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยตอนนี้เนี่ยทำไปถึง สามสิบสี่ คะแนนแล้ว แล้วก็ติดอันดับเสิร์ฟยอดเยี่ยมอันดับที่ หก ของการแข่งขันในครั้งนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งอาวุธลับของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้จนสุดท้ายเนี่ยทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยข่าวดีออกมานะครับว่าทางด้านของออมสินศศิภาพรเนี่ยเตรียมที่จะโกอินเตอร์ครับเซ็นสัญญากับสโมสรในต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจบเกมเมื่อวานนี้ที่ทีมชาติไทยแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไปแบบอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เนี่ยออมสินศศิภาพรเปิดเผยกับสื่อนะครับ บอกว่ารู้สึกดีใจมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้มแข็งแล้ว แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้มากนะครับแล้วก็คิดว่าฝีมือเนี่ยจะไม่อยู่แค่นี้จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการไปเล่นต่างประเทศเนี่ยทางด้านของออมสินก็บอกว่าตอนนี้มีทีมติดต่อมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องคอยติดตามกันแล้วครับว่าจะเป็นสโมสรไหนเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะครับ เดี๋ยวรอเปิดตัวทีเดียวเลย ซึ่งหลายคนก็อาจจะคาดเดาอาจจะเป็นลีกยุโรปจะเป็นลีกเกาหลีใต้ หรืออาจจะเป็นลีกญี่ปุ่นเพราะนั้นต้องติดตามเพราะว่าทั้งสามลีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นลีกชั้นนำทั้งนั้นแหละครับ การที่ออมสินได้ไปเล่นโกอินเตอร์แบบนี้เนี่ยก็ช่วยพัฒนาเรื่องของศักยภาพร่างกายนะครับ เรื่องของฝีมือเรื่องของประสบการณ์ กลับมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับออมสินศศิภาพรเนี่ยเคยไปเล่นในลีกต่างประเทศเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในลีกเวียดนามนะครับ ส่วนมากก็จะเล่นอยู่ในลีกของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการได้ไปเล่นในลีกอื่นๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจแล้วก็จะช่วยพัฒนาฝีมือได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับก็ต้องคอยลุ้นละครับว่าวันนี้เนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นกับเซอร์เบียผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาปกติที่ทีมชาติไทยลงเล่นในทุกๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามเชียร์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ขอบสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากหรือว่าจะติดตามผ่านการถ่ายทอดสดก็ได้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรานะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันนะครับ